อ๋อบัตรอะไรใช่ไหมบัตรมาได้ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวของไอ้ ไม่ตัวตัวตัว ไม่มีปัญหาค่ะพิมพ์ได้ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวลงได้ ไปข้างหน้านะ อ่า ได้อยู่ข้างในเลย ไกลอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ได้อะ เอาละค่ะ ไป ค่ะขาแดงๆค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ นะคะ
เออไปไหนมาเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็วเอาไปหน้าเลยโน่น ไปไป
ไปไหนมาแชร์ เออ
ไปไปกรมตำรวจ
แล้วก็
สอบประวัติ
ทำอะไรอีกอ่ะ
แล้วขี่สิขาด
โอ้ แล้วบางจะขับรถอะไร
รถเล็ก
รถอะไรอ่ะรถเล็ก
ปิกอัพไปไง
ไม่ครับ ไม่รู้นะถ้าบางคิดว่าจะไม่ขับรถไฟเหลือง ถ้าคิดว่าจะไม่ขับแท็กซี่อ่ะจะไม่ขับรถไฟเหลืองอ่ะ ก็หกล้อแล้วแต่ว่ามันต้องพิมพ์นิ้วมือเปลี่ยนประเภท
ไปไหนมาบ้าง
ไปกรมตำรวจ
ก็ขับรถ
เอ๊ะ
ทำอะไรตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้เลย
นอน
เปลี่ยนประเภทอ่ะ ก็เป็นรถก็ขับสิบล้อขับหกล้อขับรถกระบะขับรถเก๋งได้หมดอ่ะ
ได้
นะ แต่เราไม่ต้องไปพิมพ์นิ้วมือ ทีนี้เราขับรถไฟเหลืองไม่ได้
เดี๋ยวมันทำง่ายไงเออมันทำแล้ว มันง่าย
ทำมันทำง่ายมันเสียเวลามันพิมพ์นิ้วมือ
เอ้าเราไปช่วยประเทศชาติเนี่ยร้อยเนี่ย
ไอ้ไอ้ตังค์ก็ไม่ได้หรอก โอ้โหต้อง
เร็วเร็วเร็วไป ไปเลยค่ะ
แล้วมันมันมันไปที่อื่นไม่ได้เลยนะ อ่า
อย่างนี้ก็ให้ไปนี่หมดแล้ว ลงคงลงพักไม่ได้ กูไม่ได้กินนี่หว่า กูก็ต้องไปหานี่แหละ แล้วคนแม่งเยอะที่เป่งเลย
นะ ก็ ว่าพ่อวันแม่รวมที่เดียวหมด เอาคิดดูเอาแล้วกัน
วันหนึ่งเป็นพันคนอ่ะพันคนคนละร้อยเท่าไหร่แล้ว แล้วทุกวัน
ก็รวมที่เดียวกันหมดเลย
เนี่ยเราประวัติเข้าไปอีก
เนี่ยเห็นไหมเสียเวลาไหมล่ะฟังไปทำมาฟังไปยังเหนื่อยเลยฉัน เหนื่อยแทน
แต่ถ่ายรูปอีกสองร้อย ตอนนี้ร้อยแล้วสามร้อยสามสี่ แต่ว่าจริงๆจะไม่เอาแล้วนะรถได้ก็ไม่เอาแล้ว
แต่รถเล็กก็มันดีอย่างเดียวอะไรวะ มันห้าปี รถเล็กก็ห้าปีแต่รถเรา เราสองอ่ะแค่
สาม
สามปี ไม่รู้นะฉันน่ะถ้ามีโอกาสเปลี่ยนประเภทแม่งเลยแนวแมว
ก็ไม่รู้อ่ะเอาไว้เอาไปก่อนกับปีนี้
เปลี่ยนประเภทเราก็แมวแล้วแต่รถไฟหลุดไป
ปีเอาแค่ปีนี้ไงปีหน้าแล้วก็
แมวเหลือแล้ว
โละแล้วเปลี่ยน
มันไปไปที่เดียวซะเลยนะไปที่อื่นก็ไม่ได้
นะ ไปสอบนู่นสอบสายตา
รถต้องต้องต้องจองคิวด้วยป่ะ
นะ แต่จองแจงแม่งไปเองเลย
ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปต่อใบอนุญาตเหรอต้องไปจองคิวอ่ะ
เปล่า
ไปแล้วต้องไปอบรม
อบรมอบรมนั่นนะ นั่งกันบานเลย ไม่มีใครก็อบรมในบ้านเลยหรอก
ที่ไหนไอ้หมอชิด
โน่นพื้นที่สี่
อ๋อคนเยอะไหมล่ะ
มันเยอะ
มาเยอะ
วันนี้ คนเยอะ
แล้วก็ ตรวจสอบไปหน้าตาอย่างเดียว
สายตา
แล้วเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
สองอย่าง
ดึงเชือก
ดึงเชือกนะ มันมีมานานนะแต่
มันไม่ได้ดึงแล้ว
ถ้า ไม่ถ้าคนเยอะ ไม่เอานะถ้าคนน้อยดึง
มันไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้มันเอาทุกอย่างเลยน้อยมากอะ ตกไปแล้วพรุ่งนี้
แต่ดึงเชือกส่วนมากเราจะผ่าน
นะ
ผ่านดึงเชือกอ่ะ มันบอกว่าดึงไม่ผ่านเอาจนกว่าจะผ่าน
ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่งั้นแล้ว ดึงไม่ผ่านคือตกคือตกเลยนู่นพรุ่งนี้มาใหม่
โอ้
ตกอะไรก็พรุ่งนี้มาใหม่
เสียเวลาอย่างนี้ ใช่ไหมเสียเวลาอย่างนี้
เดี๋ยววันนั้นเมื่อวานเราไปใครตก พรุ่งนี้
โอ้
เดี๋ยวนัดวันให้
มันน่าจะพอมันน่าจะมีกันอ่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อน นั่งรอก่อน
ไม่มีนะเราคน มันก็ค่อยไหลมาไง มันก็ก็อยาก สบายดีกว่า หมดคนเดี๋ยวจะได้นั่งเล่นอะไรได้
เคยไปอ่ะเคยไปพื้นพื้นที่ที่สี่นะ อันนี้นั่งรอก่อนใจเย็น ไม่ต้องกลัวยังไงก็ได้แน่นอน
มันไม่คุยอย่างนี้
อ๋อ อ่ะลุกมาเหยียบไม้ ไม่ได้
พูดให้มันฟังบ้างสิเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้
หญิงผู้ชายเนี่ย
อย่างนั้นเลย ทีนี้อีกที่ทหารดูชิบหายอย่างนี้
นึกว่า มีบางใต้คน ไว้ทรงตัวนี้โอ้โหโหดมากเลย โหด โหดแบบไม้บรรทัดเลยเหรอ
เอ้า ได้นะถ้าไม่ได้แล้วเพิ่งเดี๋ยวจะนัดวันให้มาใหม่
ไม่รู้มันพอย้ายไปไหนแล้ว ไม้บรรทัดเลยเหรอโหไทยทรง
เหยียบเบรกมาให้มองไฟใหญ่ไง พอไฟแดงขึ้นละเอียดเลยเราไม่ได้ดูเราดูไฟเล็ก แต่ก่อนเคยดูแต่ไฟวิ่งนั่นแหละ
เออ พอมันพอมันเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บยกขาเลย
นี่ดูนี่ไฟใหญ่นี่เขาก็ไฟเขียวแล้วพอไฟแดงเหยียบเบรกเลย ใครจะไปรู้อ่ะแต่ก่อนเคยเหยียบแต่ไฟวิ่ง
เออเออไปเม็ดอ่ะ
เออ
ไปเม็ดอ่ะ
แล้วก็แฟตเลยเบรกแล้วก็แฟตเบรกไม่ถึงแดงไง เดี๋ยวนี้พอมันได้เหยียบไฟเขียวขึ้น
มีนี่เยอะนะ
พอแดง พอแดงเหยียบเลยไง มันมีสองไฟเขียวแดงไง โอ้ยเหยียบอย่างนี้ก็ชนกันตายดีกว่าเอากูจะไปรู้เลย หมามันว่าเลย นี่ดูดูไฟอันนี้สองอันนี้ พอแดงแล้วก็เหยียบเลย
จอดนิ่งด้วยคนคนตาบอดลง
ทำอย่างนั้นแหละ ให้มัน จบไป
เนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยมันน่าเบื่อไหมน่าเบื่อนะ ไปหาซื้อมาใหม่ ครับ แล้วก็เลยมาใหม่แล้วโอ้โหแล้วคนทำงานจะมาได้หรือมาใหม่
นะ
ไอ้คนทำงานคนนี้มันจะมาได้เหรอ
ก็น่าจะ แล้วเรา
เออที่จะอ่ะเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวนั่งรอก่อน
แล้วเราไปอบรมอีกสองชั่วโมงไม่ก็เปิดโทรทัศน์ให้ดูแล้วก็ไปไหนไม่รู้ มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
นั่นแหละ
นั่งนอนเล่นโทรศัพท์ก็ว่าไป
แรกทำทางออนไลน์ไม่เอาแล้วยกเลิกแล้วไง ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
ออนไลน์
ตังได้หมดยัง
ตั้งแต่
ตังที่จ่ายหมดยัง ตังที่เขาจ่ายหมดยัง
ไม่ยัง
อ้าว จ่ายไม่หมดกี่งวด
จ่ายหมดแล้ว ได้หมดบาท
สามงวดเหรอ
งวดเดียวสองงวด กองทุนงวดหนึ่งแล้วก็สิบสามเดือนงวดหนึ่ง สองงวดหมดแล้ว
ภาษีเขาบอกเราบอกหรือก็หักไปเองก็หักไปในตัว
ภาษีก็หักแล้ว
ไม่เขาบอกเราบอกไม่ได้บอกเราหัก
แล้วก็ลงมีใบมาให้ไง เดี๋ยวว่าเดือนกุมภาเราก็ไปเอาใบเสียภาษีที่ครูเอาไปยื่น
ที่ไหนอ่ะ
ยื่นที่สรรพากร ว่า
ว่า
เราได้โดนตัดไปแล้ว
ว่าจะหักไปแล้ว
อ่าว่าจะเหลือหรือจะเกินก็ให้ก็คิดมา
ร้อยเจ็ดเลย
นะ
ร้อยเจ็ดเลย เฮ้ย
ร้อยละเจ็ดบาท
ร้อยเจ็ด เราเสียแต่เฉพาะสิบสามเดือนอย่างเดียว
อืม
แต่รวมหมดก็ร้อยละสิบเลย
บาท
ไม่ถ้าถ้ามันมีกองทุนร้อยสิบหักเกินล้านไปอ่ะร้อยสิบ
ไอ้นั่นร้อยสิบอะไรวะ
ไม่รู้นะใครไม่มีกองทุนอ่ะเจอร้อยสิบหมดเป็นล้านกว่าร้อยสิบ
บำเหน็จ
เออ ล้านกว่าร้อยละ ก็ เรา สามเดือน
ไปชิบหายเลยเนี่ย
โอ้ เสาเดี๋ยวบังเอ้ย
ยิ่งเย็นยิ่งตัวดีเลย
ตอนเสาร์น่ะ ช่วงช่วงเที่ยงนะช่วงบ่ายโมงบังเอ้ย มันอยู่นิ่งเลยนะ รถไฟแดง ข้ามไม่ได้ไอ้เขียวก็ข้ามไม่ได้นะ ฝั่งนี้มันเต็ม ฝั่งนี้เต็มฝั่งนู้นก็เขียวจริงมันจะข้ามมาไงข้ามมาคาขวางไฟแดงเลยอยู่งั้นแหละ พอมันพ้นมาสักเออประมาณเนี้ยไหลละ
น่าเบื่อ
มันหัวหัวตรงหัวหัวนะ กระดึบกระดึบกระดึบ
กลับไปเลิกเลย
อ่ะ
กลับไปเลิก
เนี่ย
เหลือกี่ปีอ่ะ
ว่า
ห้าปี
เอสหนึ่ง
อีกสี่ปี
เบื่อแบบ พูดยังไง
อยู่ไป ก็
มันพยายามมันจะไม่รู้ไม่เห็น
อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไร
มันก็เห็นแหละว่า
ก็แม่ทำไป
แล้วมันก็อดคิดไม่ได้
เรื่องของมันเรื่องของมัน
ไป
ทีแรกเราจะออกตั้งแต่แรกๆแล้ว ก็ลาออกแม่งเลย เดี๋ยวชนมั่งเดี๋ยวอะไรมั่ง
ตรงนั้นแหละมัน
หัวหน้าก็ไม่รักเราเลย
มี มีหมา
แก้ต่างอะไรไม่เป็นเลย จับตกลงเชือดอย่างเดียว
รู้ว่ามันจะเอาเอาตัวรอดเฉพาะตัวมันเอง หาคนอย่างอูดไปหาตายหา
นะ
หาคนอย่างอูดหาไม่ได้
ไม่ได้ ยิ่งมานี่ยิ่งยิ่งโอ้โหตะกรวดชัดๆเลย
มันเรียกเรียกเรียกแมนบรรลัยไม่ได้มีใครว่าบรรลัย มีอยู่ตัวเดินกระเพกกระเพก
ไปไหนไม่ได้แล้วไงเขาเขาย้ายไม่ได้
ไม่เห็น มีบทบาทแต่มีคนที่มี
มองปี มี
บทบาทบทไม่มี
เราโดน
เอาว่า
โดนแขวน
เบือนเดือน
นะ
เบือนมันเดือน หรือมีบทบาทมีบทบาท ไม่มี
ไม่มีประโยชน์
เออ ไม่อื้อไม่อ้าไม่หือไม่แอไม่
หัวหน้าชุดใหม่ตอนนี้ไม่มีค่าเลยเลย แก้ต่างก็ไม่เป็น
มีเดิน สวน เดินสวนไปสวนมา แม่
คดีง่ายๆแก้ไม่ได้แล้วปล่อยให้เราไปเสียตังค์
มัน ไอ้วันดีมันให้ขึ้นไปอบรม
ใช่ เมื่อไหร่
ไปแทนหลายวันแล้วไปแทนไอ้นี่ แทนไอ้เก่ง ไอ้เก่งมาเว้นพักวันวันจันทร์
ไปเกี่ยวทำไม
ไอ้เก่งเว้นพักวันจันทร์ใช่ไหมไอ้เก่งมันก็มาไม่ได้เนี่ย
อ่า
มันก็ให้ขึ้นไปให้ขึ้นไปแล้วขึ้นไป อีนางแอนก็บอก แทนไม่ได้ไม่มีอะไร อ๋อมันหนีขึ้นไปหนีบอก ลือก็เลยยืนอยู่ข้างไม่พูดไปแอบเลยสติสัมปชัญญะ ดูดิจะพูดอะไร ดีบอกแจ้งมาแล้ว เก่งว่าไม่พักมันจะมาได้ไง
อ่า
มันให้พี่โรคมาแทน ไม่ได้ ไม่ได้ ก็เลยก็ยืนนี่ ไม่พูดไม่รู้ เดี๋ยวนั่ง
ไม่รับรู้
เออ
แล้วถ้าขึ้นไม่ได้ขึ้น
มาแล้วเราลงดีนะ จะให้เข้าไม่เข้าก็กลับบ้าน นะเอาไปเข้าไอ้ก็ต้องเข้า ก็ลงชื่อไปแทนก็ได้ อีนางแอนไม่ได้ ไม่ได้ยังไงก็ มันเลยก็ยืนมือไกวแล้ว ไม่ เลยเขาจะบอกเออเขามาแล้ว
ไม่รับรู้อะไรทั้งหมด
เขามาแล้วใครก็แทนไปจบ ยืนเกะกะกันนะ ทำงานกันไป มาจริงนะขณะที่สี่มา
เอ้า ก็มาทำงาน อยู่บ้านมีแอร์อยู่ อยู่นี่มานั่งแอร์ดูแอร์เย็น พอเบื่อก็ออกไปเดินแล้วก็มานอนแอร์
ไม่มี องค์การก็น่าจะอยู่ได้นะเพราะแบบ
ช่วงนี้ก็แย่หมดแล้ว
ไม่มีบทบาทโรงเรียนสักเรื่อง
สอนสายรุ่นนี้ทำให้วงการเจ๊ง
นะ
เจ๊งหมด
แล้วบทบาทก็อย่างนี้
อะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลย
เราอยากจะจริงอยากจะย้อนถามส่งลูกไปขายของ
ใช่
ลงสมมติแบบอย่างนึกอ่ะ ให้ลูกไปขายของลงทุนให้เขาแล้วลูกไปขายของเจ๊งเหรอ?